ถ้าเกิดใครต้องการที่จะเร่งใช้บล็อกนะครับให้เร็วที่สุดก็แนะนำให้ใช้ไดร์เป่าผมนะครับช่วยในการทำให้บล็อกแห้ง คราวนี้เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูกันด้วยมีอีกเรื่องหนึ่งก็คือว่าเราจะรู้ได้ยังไงว่าบล็อกมันแห้งแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะเป่าให้ดู นะฮะโดยเราจะใช้ไดร์เป่าผมธรรมดานี่แหละเปิดลม ใช้ลมเย็นไม่ก็อย่างมากสุดคือลมอุ่นนะฮะลมร้อนห้ามเด็ดขาดถ้าหากว่าตัวกาวอัดโดนความร้อนมากๆมันอาจจะแข็งตัวและใช้งานไม่ได้ได้นะครับ นี่คือบล็อกที่เราเป่าแห้งเรียบร้อยแล้วนะครับ โดยส่วนทั้งหมดเนี่ยเกือบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ คือเรียบร้อยหมดแล้วนะจะมีส่วนที่ ยังไม่แห้งอยู่แค่เฉพาะตรงขอบๆนะที่หนาๆเป็นกาวกองหนาๆนะฮะ พวกนี้ จริงๆจะทิ้งให้แห้งก็ได้นะแต่ว่าถ้าเกิดไม่ซีเรียสก็สามารถทำงานได้เลยเพราะมันอยู่ในส่วนที่เป็นนอกของนอกลายอยู่แล้วนะฮะเราค่อยมาแต่งทีหลังได้ นะถ้าลองดูตรงส่วนที่แห้งให้สัมผัสนะครับมันจะด้านๆนะครับแล้วก็ไม่เลอะแล้วแน่นอนนะแต่ส่วนด้านที่เปียกๆอยู่เนี่ย มันจะเหนียวๆเลอะมือนะฮะเป็นกาวอัดเลอะมือขึ้นมา ให้เห็นได้เลยนะครับ ประมาณนี้ครับผม